เอ้ยนักเรียนนักเรียน
โอ้โห
ฮัลโหลครับ
อ๋อเปล่าครับพี่
ฮัลโหลครับ
ถามว่าขำอะไรไอ้หนุ่ม
ฮัลโหลครับ พี่สาว
ชื่ออะไรเนี่ยข้างบนอ่ะ
ฮะใครผมมาเหรอ โอ้ ครับชื่อแหบครับพี่
กัดปะเนี่ย กูเอง
ใครอ่ะ อ๋อ
ไม่บอก
เอ้า เอ้า
เอ้า ไม่ไม่ก็บอกหน่อยก็บอกหน่อยผมชื่อแหบ
เอง
เอ้า
เอ้า แล้วต่อย
กูเดา
ไม่มึงใครนี่ อะไรนะครับพี่ ฮะ
ใช่ป่ะใช่กัดแหบปะเนี่ย
ฮะไม่ไม่ไม่อันนี้กัดจังครับ อันนี้กัดจัง
แหบที่มึงวะเนี่ย
เดี๋ยวกูจะกัดมึง
แก
ไอแหบ
ว่าว่า
ชื่อกัดปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขอโทษ
ผมไม่ใช่ครับ
ไอวา
ผมชื่อแหบชื่อเล่นชื่อปอนชื่อโอซีอ่ะ
ไอวาจะรถ
เฮ้ย
เอาเขาชื่อเอวาใช่ไหม
แปดศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์
แป๊บนึงดิเฮ้ย
ไม่ไม่แล้วมึงมาต่อยกูอีสัตว์มึงมาเคลียร์กูดิ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลไม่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 คุณคุณ
ต่อยพวกผม
คุณคุณคุณจะต่อยผมผมแล้วปล่อยปล่อยคาอย่างงี้ไม่ได้นะ
อะไรเอวาเรียก
พี่จะต่อยพวกผมแล้วพี่ก็เอาเอาเฮ้ย
ใช่ เอาเฮ้ย
คุยกัน
เอา
โอเค คุยกับกูนี่มึงต่อยกู
ก็บอกอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ต่อยกูจัง ไอ้เชี่ย กูจะรั่วว่ะ
กูจะกูจะน็อกกูจะน็อก
ไม่ละไม่ละเมื่อกี้ต่อยผมทำไม
พี่ พี่เกียร์
อะไรนะครับ
ไม่แล้วเมื่อกี้ต่อยผมทำไม
ทำไม
เอ้า
เอาแล้วคุณเอามันต่อยอีกแล้วคุยก่อนที่มันจะต่อย
เอากูว่ามันอยากเมียกูแล้วล่ะสัตว์เอ้ยเอาไงกูวะ
มานี่ดีมานี่ดี
ว่า
ไอหัวม่วงอ่ะ
ว่า
ไม่คือเสียงแบบคุ้นมากแล้วแบบว่าถามว่าชื่ออะไรชื่อแหบ
ก็ผมบอกว่าผมชื่อแหบ
ก็ชื่อแหบไงแหบถามว่ามัน
ไม่ ไม่แล้วคุณต่อยผมทำไม
ไม่จะต่อยไอตัวบน
ผมขอคืนหมัดหนึ่งได้ปะเจ้ากันเลย
เออใจเย็นเพื่อน
โอ้ยไว้หลุดเลย
ไม่ได้คุณ
แล้วสรุปเอาดีชื่อ เดี๋ยวแหบ
ก็เพื่อนผมชื่อแห่ไม่ได้ชื่อการ์ด
ชื่อแหบจริงๆเดี๋ยวกูจะกัดมึงอะ
ไม่แล้วคุณ <laughs> ไม่ฟังสักคำบอกไม่ใช่ไม่ใช่พวกต่อยไม่พักเลยไอ้เหี้ยปะปะขึ้นมา
ไม่ถามกูเลยว่าเอาหัวเราะ
ปะปะว่าว่าเราว่าถ้าเราถ้าเราไปทักคนเยอะกว่านี้กูว่าเราตายว่ะกูดูทรงละเหี้ยคนแรกเลือดกูเกือบครึ่งแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เมื่อกี้นี่ขนาดกูอยู่ข้างบนแต่กูลดเกือบหัวใจอ่ะ โอ้เขายังไม่เอาแบบ
เห็นแล้วแบบว่าถูกตา แบบว่าปิ๊งเลยอ่ะเออ
สรุปไม่ใช่กัดใช่ไหม
<laughs> ยังไม่จบ ยังไม่จบไง ยังไม่จบไง
ไม่สิ
มานี่มานี่มานี่ผมจะบอกให้ฟังมานี่มานี่
มามามา
นี่แหบบอกเขาไปเพื่อน
อะไรข้างล่างชื่ออะไร ข้างล่างชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ ชื่อเข่งครับ
ชื่ออะไรนะ
เข่งครับ
เข่ง
ใช่ครับ จะบอกนะรู้จักอีกอ่ะวิ่งก่อนเดี๋ยวต่อยกู อ๋อโอเค
คนล่างอะไม่รู้จัก
อ๋อโอเคครับ
เอ้า
เออ
ไม่รู้จักเพื่อนผมรู้จักผมได้ไงผมเพิ่งมาเนี่ย
โล่งใจ เออเหี้ยโล่งใจหน่อยว่านึกว่ารู้จัก
จริงเหรอ
ใช่อ่ะอันนี้แบบคนน่าจะทักผิดอะแต่ว่า
ไม่คือมันมีคนคือมันมีเพื่อนนี่เสียงแบบ
เสียงแหบ
มันมีเพื่อนเออเสียงแหบ เสียงแหบแบบ
ไม่นี่คุณบูลลี่เพื่อนผมเหรอ
ไม่
ฮะ มันเกินไปหรือเปล่า ไม่ไม่แล้วเชฟไม่มากูจะตายแล้วนี่
เอาไหมเอาไหมมี
Glacier, you cold.
พวกกูโลเปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนพวกกูโลเปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนสมิธไม่ให้ด่ากูเลยแรปโชว์ flex พวกกู skirt skirt โชว์เด็กโชว์เด็กดูที่ข้อมือ Rolex Rolex พวกกู make money กูชอบ rack so rack พวกกูโลเป come back to the game กูเป็นตำนานก็ลอดไฟเอ็มทางที่พวกมึงกูยังมองไม่เห็นกูอยู่บนฟ้าพวกกู sit my plane พวกกู work hard play hard ไฟเฟงกูไม่เอามันมึงดูนิ้วขาพวกกูอาสามา smoke weed โอ จี ของอเมริกาที่ยาสักดีกูเป็น จี ที อาร์ คำวิดมีกูยินดีปรีดาตามกูให้ทันพวกมึงไม่มีทางถ้าไม่มีโชว์ก็ต้องปาฏิหาริย์พวกกูคนไทยแต่ feel แคนาดาพวกกูสิบลีนอยู่เป็นซูเปอร์คาร์สัตว์เต็มตีนอ่ะพันแรงมาเมียงมองตามมากูเห็นคาตาชีอาคาให้กูฉีดยาชามันกูรุนแรงยิ่งกว่าไทสันปาดคอมเลือดสาดยิ่งกว่าในหนังพวกมึงสับตีนแตกยิ่งกว่าไบรอันกูสูบเลือดเหมือนแวมไพร์มึงแค่ไลคันสมิธบอกกูว่าพวกมึง loco พวกกูซิปลีนแต่มึงโกโก้พี่ดุยกับสกอตเดินลงจากแรมโบกลาดยิงมันไอซิกระโพวกมึงตายคาตีนโทรเรียกหมอมาเก็บศพมันทีพวกกูโลเปสไล่ความปานีจำชื่อกูไว้โล พี อี ซี คอดังกว่าฟินเวอร์พวกกู bling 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 พวกมึงต้องคำนับอย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับมีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายไปกูพร้อมเข้าปะทะตอนกูเดินผ่านพวกมึงต้องคำนับอย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับมีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายไปกูพร้อมเข้าปะทะพวกกูโลเปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนพวกกูโลเปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนสมิธไม่ให้ด่ากูเลยแรปโชว์ flex พวกกู skirt skirt โชว์เด็กโชว์เด็กดูที่ข้อมือ Rolex Rolex พวกกู make money กูชอบ rack so rack พวกกูโลเป come Back to the game กูเป็นตำนานก็รถไฟเอ็มทางที่พวกมึงกูยังมองไม่เห็น กูอยู่บนฟ้าพวกกู sit my plane หมัดกูหนักจริงยิ่งกว่าเหล็กกล้า กูเป็นครูบามึงแค่เด็กสร้าง มากันชุดเต็มมึงถอยไปเจ็ดเก้าเจอกันใน war zone ระวังจะโดนกูเด็ดหน้า สู้กูสีดำแม่งก็จะคลาสสิกโว้โลโก้จะกราฟิก สนับกูไทยเทพวกมึงแค่พลาสติกถ้าใครอยากจะลองของพวกมึงก็มาดินอนแล้วสิงกับหมูหยองแม่งเฟลสัตว์ฮุกซ้ายฮุกขวาทำมึง lay down เน็บปืนข้างเอวพวกมึง get out อย่ามาทำตัวเก่าใน station พวกกูโลเปสแก๊งไหนก็มาเหอะพวกกู no fake ดอสันกับนอตันพวกมึงลองเช็ค บางเวบอกว่าพวกมึง low grade ถ้าใครคิดว่าของจริงมึงก็ลองดูโลเปสยงชุนหนึ่งในตองอู ถ้ายังไม่ถึงร้อยศพอย่ามาสอนกู กูมาปังมาวัดอย่ามาหอนสู้กิจวัตรประจำวันไม่ธรรมดา สาวสาวกรีดตอนกูแจกกาชา พวกมึงเลียนแบบแต่ไม่มีราคา แก๊งไหนคิดว่าเจ๋งให้มัดรวมกันมาโว้ตอนกูเดินผ่านพวกมึงต้องคำนับ อย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับ มีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายเป็นกูพร้อมเข้าปะทะตอนกูเดินผ่านพวกมึงต้องคำนับ อย่ามาตุกติกเดี๋ยวมึงโดนสนับ มีเวลาให้มึงหนึ่งถึงสามจุดหมายเป็นกูพร้อมเข้าปะทะพวกกูโลเปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนพวกกูโลเปนะมา kill them all fucking all fame พวกมึง you can from รถพวกกูแรงนะมึงติดกับล้อพวกกู on flex กูมีเงินเป็นฟอนสมิธไม่ให้ด่ากูเลยแรปโชว์ flex พวกกู skirt skirt โชว์เด็กโชว์เด็กดูที่ข้อมือ Rolex Rolex พวกกู make money กูชอบ rack so rack พวกกูโลเป come back to the game กูเป็นตำนานก็รถไฟเอ็มทางที่พวกมึงกูยังมองไม่เห็น กูอยู่บนฟ้าพวกกู sit my plane
ว่าไง น้องๆว่าไง
โทนี่
โทนี่มึงยังเงียบดิเพื่อน
มึงเงียบกันดิ
มึงว่าไงอะ
ได้ได้สามหมื่นก็ได้
ได้สามหมื่นก็ได้พี่งั้นนะ
โอเคสวยโอเคน้องโอเคเจอกันที่เอ่อไปรับเงินที่สภาแล้วก็ไปบอกเขาด้วยว่าเราจบ story กันแล้ว
ขอบคุณมากครับเติมมาครับ
ขอบคุณมากครับ
ว่าไงว่าไงว่าไง
ไปด้วย